ขอเจริญพรท่านสาธุชนญาติโยมในวันนี้วันวิสาขบูชาในปีที่มีการระบาดของโรคจากเชื้อไวรัสทำให้ไม่มีโอกาสที่จะได้จัดกิจกรรม ในวันวิสาขบูชาตามปกติแต่ก็มีโอกาสช่องทางออนไลน์ที่จะสื่อสารพูดคุยธรรมะ ท่านเจ้าคุณพระมงคลธีรคุณก็ได้ปรารภเชิญชวนให้พระที่วัดได้สนทนาพูดคุยฝากธรรมะกับญาติโยม ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันที่ระลึกถึงการประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีคำถามที่น่าสนใจที่ท่านเจ้าคุณมงคลธีรคุณตั้งเป็นคำถาม ชวนให้พระได้พูดคุยกับญาติโยมเช่นคำถามว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ซึ่งคำตอบของคำถามนี้หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ก็ได้อธิบาย ขยายความไว้ในหนังสือพุทธธรรม ซึ่งมีการขยายเพิ่มเติม2บท นะคือภาพรวมมัชเชนธรรมเทศนาและภาพรวมมัชฌิมาปฏิปทา บทใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา2บทนี้นี่รวมอยู่ในหนังสือเล่มเล็กๆว่าพุทธธรรม เฉพาะ ภาพรวมที่หลวงพ่อสมเด็จอธิบายไว้2บทนี้เนี่ยก็ตอบคำถามเป๊ะเลยว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร โดยแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่1คือ ว่าโดยธรรมคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงของธรรมชาติว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงดับไปเป็นไปตามกระบวนการของเหตุปัจจัย เมื่อเรารู้เข้าใจความจริงอย่างนี้เราก็จะรู้วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องที่จะทำให้เราไม่เป็นทุกข์ วิธีการปฏิบัติที่จะนำไปสู่การลงมือทำการดำเนินชีวิตจริงก็อยู่ในภาคของมัชฌิมาปฏิปทา คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้โดยมองในแง่ของคนหรือการปฏิบัติของพวกเราที่จะนำไปใช้ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนญาติโยมว่าในโอกาสวันวิสาขบูชาที่เราระลึกนึกถึงการประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ชวนให้เราได้ศึกษาและนำเอาธรรมะมาปฏิบัติ ว่าโดยสรุปเป็นแนวทางให้โยมได้ไปศึกษาต่อ ในหนังสือ พุทธธรรมบทภาพรวมทั้งสองบทนี้หลวงพ่อสมเด็จก็แสดงให้เห็นว่าในส่วนของมัชเชนธรรมเทศนานั้นคือการตรัสรู้ความจริงของธรรมชาติว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามกระบวนการเหตุปัจจัย ว่าตามตรงของธรรมชาติโดยไม่ยึดกับความเชื่อที่ผิดว่าสิ่งทั้งหลายขาดศูนย์หรือสิ่งทั้งหลายเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ถาวร คือเห็นตามเป็นจริงยกตัวอย่างเช่นว่าเมื่อเรากินขนมที่มีรสหวานอร่อยความสุขคือ เวทนาในใจเราก็เกิดขึ้นแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆมันเกิดขึ้นจากการที่ลิ้นกระทบกับรสหวานนั้นแต่ลิ้นก็ดีรสหวานก็ดีก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยถ้าเราไปยึดติดอยากให้รสหวานนั้นอยู่กับเรานานๆก็เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นในใจของเราเกิดความผิดหวังเมื่อรสหวานนั้นจางคลายหายไป ชีวิตของเราก็อย่างนั้นถ้าเรายึดติดกับความสุขอยากให้สุขเป็นไปอย่างใจเราแต่ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้มันก็จะทำให้เกิดทุกข์ขึ้น แต่เราก็สามารถวางใจที่จะทำสิ่งที่ดีโดยไม่ต้องคาดหวังให้มันถูกใจแต่ทำให้มันถูกต้องตามสภาวะดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ก็คือทำตามกระบวนการเหตุปัจจัยนั่นคือกระบวนการของกรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราทำ ประพฤติปฏิบัติถูกต้องตามธรรมก็เรียกว่าการปฏิบัติตามมรรคมีองค์8หรือว่าโดยย่อก็คือไตรสิกขานั่นเองแทนที่เราจะเอาใจไปยึดให้อยากสมใจเราเราก็รู้เหตุปัจจัยว่าสิ่งที่ดีมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ลงมือทำเหตุปัจจัยเหล่านั้นก็จะเกิดผลดีตามสมควรแก่เหตุที่เราทำ รู้เข้าใจวางใจอย่างนี้ก็จะมีการใช้ชีวิตที่ไม่เกิดทุกข์โดยง่ายแล้วก็เกิดการพัฒนาชีวิตในแต่ละวันยิ่งขึ้นต่อไป ในวันนี้ที่เป็นวันวิสาขบูชาก็ชวนญาติโยมให้ได้ศึกษาปฏิบัตินำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปศึกษาให้เข้าใจชีวิตตามเป็นจริงแล้วก็สามารถพัฒนาชีวิตตนเองตามแนวทางคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความไม่ประมาทจงทั่วกันทุกท่านทุกคนขออนุโมทนาเจริญพร